สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเชฟโด้ โชว์เมนูนะครับ วันนี้เป็นวันพักผ่อนนะครับ หลังจากฝนหลังจากที่ฝนตกมานานนะครับผมนะ วันนี้ผมก็เลยมาพักผ่อนชิวๆในที่ธรรมชาติแห่งนี้นะครับผมนะ แล้วก็ผมจะมาทำเมนูให้กับเพื่อนๆอีกแล้วครับนะ จะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าเราจะทำเมนูอะไรครับผม let's go
อุปสรรคอุปสรรค ลมแรงนะครับ ลมแรงมาก ใช่
ต่อไปเดี๋ยวเราไปตัดไม้ไผ่กันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำเมนูกระบอกไม้ไผ่นะครับ ทุกคนนะไป
ไป let's go นะครับ ก็จะเริ่มการตัดไม้ไผ่นะครับผม โดนตากล้องไหมเนี่ย <laughs> นี่ครับ เราก็ตัดลงมาเรียบร้อยแล้วครับ
เราไม่จำเป็นต้องเอาแก่มากก็ได้นะครับ ทุกคน นะ เราเอามาแค่เผาเองนะครับ
ไป นะครับ ตอนหมักเสร็จนะครับ สวย สวยมากเลยครับ น่า น่ากิน น่ารับประทานที่สุดเลย
เอาละครับหลังจากที่เรานะครับ เราได้หมักไก่กับข้าวเอาไว้แล้วนะครับตอนนี้เราจะใส่กระบอกเผากันนะครับทุกคน นะมันจะได้กลิ่นของไม้ไผ่นะครับหอมๆเลยนะครับถ้าเราใส่กระบอกเผานะครับ ทุกคน เราจะใส่ไก่ลงไปก่อนนะครับ
Okay.
นะครับผมใส่ไก่แล้วก็ผสมข้าวลงไปด้วยนะครับ นี่ ทำกันแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับทุกคน
Oh no!
ไม่ต้องเยอะแยะนะครับทำง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ยัดลงไป ก็ ข้าวนิดหน่อย โอเคนะครับเราจะใส่ประมาณนิดเดียวนะครับนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวเราเผาไปเดี๋ยวข้าวมันก็จะฟูขึ้นมาอีกนะครับผมนะ ไก่ชิ้นโตๆเลยครับ อืม เดี๋ยวกัน เอ้ย นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับผม จากนั้นเราก็เติมน้ำให้มันเลยนะครับผม
ครับ
เราจะขุดหลุมฝังอย่างนี้นะครับทุกคน เราจะขุดหลุมนิดนึงนะครับ แล้วก็ ใส่ไว้เลยครับนะ โอเคครับผม นี่ครับ จากนั้นเราก็จะก่อไฟนะครับ
โอเค เออ
นอนแช่น้ำแร่ครับทุกคน แช่น้ำแร่ครับ โอเคครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูว่านะครับ ว่าข้าวของเราน่าจะสุกหรือยังนะครับผมนะ อาบน้ำรอข้าวสุกนะครับไปเราไปดูข้าวกันเลยครับทุกคน
ไป
นี่ครับโอ้โหไม่อยากบอกอะครับ
Oh no!
โอ้ย
อืม
ดูข้าวดิครับโอ้โหสุดยอด มันสุดยอดเกินนะทุกคน หอมมากเลยครับโอ้โห ไม่ต่างกับข้าวหลามเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมผ่าให้คนดูเลยครับว่าเป็นยังไงครับคน นี่ โอ้โห
อืม อืม
แค่นี้ก็รู้อะครับทุกคน
เฮ้ยดิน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 
ดินดินดินโอ้ โอ้ ดูดิฮะ ดูไก่ครับ ชิ้นโตโต โอ้ นี่เราสัตว์ทำแบบง่ายๆนะครับทุกคน ดูเนื้อครับ ดูเนื้อไก่ครับ โอ้ หอมมาก นุ่มมากด้วยนะครับดู อืม อืม อร่อยสุดๆครับ หอมมากครับ อืม สุดยอด อร่อยครับ โอเคพอแล้ว โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ